ก็สวัสดีรอบดึกนะครับ เหลี่ยมนี้หลังเท้าล่างนะครับ ไม่กระโดดนะครับ แซ็กสาย3ครับ จะเจอกันกับพม่าบางเลนนะครับ พม่าชื่อนาแมนะครับ
คนนี้เคยเดี่ยวกับออกคนละเซตกับหนึ่งไม่ทันมาแล้ว เดี่ยวรองเท้าล่างอะ
ฝั่งโน้นครับพม่าครับ ใส่รองเท้าด้วยนะครับ สกอร์ตอนนี้ครับฝั่งพม่าตามอยู่0-1นะครับเพิ่งจะเริ่มเกมนะครับ
กีฬาพร้อม
ดูกันยาวๆนะครับ
0-1
0-1ครับ นาแมเสิร์ฟ มาครับแซก กระชอกหลุดนะครับเอาแล้วครับสกอร์1เท่ากันนะครับ เห็นว่าเหมือนจะเคยเดี่ยวกับหนึ่งบางชันนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ
กีฬาพร้อม 1-1
สายรายงานมานะครับ ดูครับแซก ยังไงติดกองเชียร์นะครับเอาพม่าขึ้นนำนะครับ2-1นะครับ
1แต้ม กีฬาพร้อม2-1
2-1ครับดูครับนาแมเสิร์ฟครับ เสิร์ฟ เอาครับแซก หมุน เอาแก้ไปก่อนครับ ดูครับลองนิ่งเลยครับ โตมาครับ แซกข้ามหัวไปครับ หมุน รอบนึงครับ มาน้ำหนักผิดครับตรงนี้เปลี่ยนทรงครับ
กีฬาพร้อม
เป็นเกมเสิร์ฟของน้องแซกครับ 1-2นะครับ
1-2
แทงไปครับนาแมโอ้ลูกแรกเนี่ยรับดีครับวาง แซกว่าไงครับแก้กลับหลังไปก่อนครับ เล่นเหลี่ยมนี้ครับต้องใส่รองเท้านะครับพม่าเป็นพม่าใส่รองเท้าครับ แทงไว้หลังครับดูครับนาแมครับ โอ้โหจะน้ำหนักดีครับแซก หน้าขวาครับโต้กลับมาครับ แซกแทงใหม่ครับ ดูนาแมครับ ลงมาหลังครับ แทงตรงหัวครับยังอยู่ครับลูกแรกนี่รับดีครับ โอ้โหน้ำหนักขาดนิดเดียวนะครับเอาเป็นแต้มของน้องแซกนะครับ2-2ครับ
2-2
2เท่ากันครับน้องแซก
เหลือน้องผิดขึ้นสอง
เอาครับหลุดเส้นครับเสิร์ฟฟาวนะครับน้องแซกนะครับ เปลี่ยนทรงครับ
อย่าหลุดนะครับ
หมอฟิวจะหนาล่าเหรอ หมอฟิวจะหนาล่าเหรอลูกนั้นอ่ะ
2-2
ลูกเดียว
เกมเสิร์ฟของนาแมครับ
เสื้อใส่บูทอะ
หน้าขวาลอยๆมาครับ
ลูกแรงด้วยลูกหลงด้วยบูทหลงด้วยลูกนั้น
แก้ไปครับ
กรรมการจับ
หยอด
ก็มีดีนะ
หน้าขวาครับโอ้โหตรงนี้เปลี่ยนส่งครับ
มีผลเลยครับลูกนั้นอ่ะ จากเท่าไหร่นะ แต่ลุงไม่เป็นตำรวจจับจะไปจับ
กีฬาพร้อม
ได้เสียดูสิเนี่ยเลยเส้นมาสั่น
2-2
2-2ครับ เข้าพรวดพลาดไปหน่อยครับตรงนี้ วางออกไปเองครับเปลี่ยนทรงครับ ดูกันยาวๆครับ
กีฬาพร้อม 2-2 หนึ่งแต้ม กีฬาพร้อม3-2
3-2ครับนาแมขึ้นนำครับ ไม่ข้ามครับเปลี่ยนทรงครับ
เปลี่ยนส่ง <laughs> กีฬาพร้อม2-3
2-3ครับ แทงไปครับ ต้องกลับหลังมาครับ เหลี่ยมนี้ไม่กระโดดนะครับ วางหน้าเน็ตครับน้องแซก ดูครับนาแมแทงข้ามหัวไม่พ้นครับ
ไอ้พวกพม่านี่จำชื่อไม่ได้เอาต้องเอาตัวหลักๆกัน <laughs> จำตัวหลักๆก่อน
ยังไงครับ วางตรงนี้ไม่เนียนเท่าไหร่ครับน้องแซก ข้ามไปก่อนครับ
แจ็คอ้อมมันเลยอ้อมมันเลย
เข้าหัวครับ
ให้มันเล่นอ้อมๆหน่อย
ใช้ได้เลยทีเดียวครับการลำเลียงลูกครับ
สวยเล่นอ้อมๆอย่างเงี้ยนั่นแหละ
1 2ครับ
มันเบา สวย
โน่นครับมากับกะลานะครับใส่เสื้อเหลืองฝั่งนู้นนะครับ ทีมงานกะลาเขาครับ
สวย
โอ้โหวางหลุด
อุ้ยดีแล้ว
ออกหลังไว้เองครับน้องแซกครับ
ดีมากแซกดีมากแต่ว่ามันแรง แรงไปดีมากแล้วดี
เปลี่ยนส่ง
3-2ครับเกมเสิร์ฟนาแม่ครับ หน้าสายมาครับแซกหลุดนะครับเอาละขึ้นอีกแต้มหนึ่งครับ4-2ครับ
แต้ม 4-2
4-2ครับ มาครับ วางดีครับน้องแซกยังอยู่ครับ
อย่าคุยกันเถอะมังกรอีสานคู่นะอย่าคุยกันเถอะ
โผล่มาก่อนครับ
คุยกันไม่ลงหรอกมังกรอีสานนะ
แทงตรงหัวครับ โอ้ยรองเท้าหลุดซะก่อนนะครับแหมช็อตนี้ครับ แหมมันไปสะดุดขาตัวเองด้วยนะครับ แม่รับลูกอยู่แล้วนะครับ
มีใครได้ตัดคลิปเร็วไว้ไหมเมื่อสักครู่นี้ครับช็อตนี้โอ้
รองเท้าหลุดซะก่อนครับ
พี่หลัง
นาแม่นะครับ
ดีนะครับไปเหวี่ยงไปโดนขานอกเมื่อกี้นี้แหมเขาบอกว่าหลบไม่ทัน
เอาขอเวลาใส่รองเท้าก่อนนะครับ
เอาจำหมดแล้ว
เอาแล้วครับ กลับมาแล้วครับรองเท้าหลุดครับเมื่อสักครู่นี้นะครับ รับลูกได้ครับ เหวี่ยงขามานี่รองเท้าหลุดออกมานะครับ เกมเสิร์ฟของน้องแซกสาย3นะครับ
ถือว่าเปลี่ยนส่งนะครับเมื่อกี้
สกอร์ตามอยู่นะครับ 2-4 แต้มนะครับ
กีฬาพร้อม
ทีมงานของกะลานะครับฝั่งโน้นนะครับ
2-4
นาแม่นะครับเอาหลุดเลยครับโอ้โห
ได้แต้ม
เป็นที่รองเท้าหรือเปล่าครับ
กีฬาพร้อม
3-4ครับ
3-4
ตัดจอดครับ บีบมาหลังครับ แทงไปหลังครับแซ็ก นาแม่แก้มาก่อนครับ ข้ามมาก่อนครับลูกนี้หน้าขวา ยังอยู่ครับหมุนตัวรอบนึง ข้ามมาพอดีน้ำหนัก โอ้โหน้องแซกใจร้อนไปหน่อยครับ เปลี่ยนส่งครับ
เฮ้ยมื้อเจ้าจะไปใส่เอาสอบไปใส่คู่นี้
กีฬาพร้อม 4-3
4-3ครับ
โอ้ยแต่มือหมด
ประมาณเสิร์ฟหน้าขวาครับลูกนี้โอ้โห
มือผิดแล้ว
ได้แต้ม
หลอกหน้าเท้าครับ ครับขยับหนีออกไปครับเป็น 5-3นะครับ
ครับนี่แหละเงินไม่จะไปเตะเรียบใหญ่เตะแล้วมันจะก็จะมีเงิน150
ครับเกมเสิร์ฟต่อเนื่องครับ
เจ๊ผมเสีย
นาแมครับ
กีฬาพร้อม
5-3
5-3
ขวาสูงๆมาครับน้องแซกเซแล้วครับ
ขาพี่เจ้าเห็นผมยางเดียวเจ้าก็มีขาเดียว
เข้ากรอบ ยังอยู่ในกรอบนะครับครับนาแม่
หัวดิหัวไม่มีไอ้ที่ขาผมมีที่ไหนแล้ว
มาใหม่ครับ โอ้ยังทันครับนาแม่ ยังทันครับโอ้โหวางแล้ววางอีกครับ น้องแซก วางอีกทียังอยู่ครับโอ้โห เอาครับเป็นของนาแม่บ้างครับ โอ้โหเอาอย่างครับ วางครับน้องแซกอยู่เหมือนกันครับ โอ้โหลูกนี้ครับสุดครับ เปลี่ยนส่งครับวางน้ำหนักดีครับน้องแซกครับ
เสิร์ฟ นักกีฬาพร้อม
เกมเสิร์ฟของน้องแซกครับ
3-5
3-5ครับ แทงไปครับ ดูครับนาแม่ วางหน้าขวา น้องแซก โตกลับไปครับ โอ้โหครับลงครับนึกว่าจะหยอดครับ งัดข้ามหัวมาครับ เปลี่ยนส่งครับ
5-3
5-3ครับ ตัดหยอด แก้ไปหลังครับ นาแม่อยู่ครับ ข้ามไป ยังไม่วางครับลูกนี้ ครับ น้องแซก วางไหม ไปหลังครับ หยอดครับเนียนครับลูกนี้
เป็นแต้ม
เป็นแต้มครับเอาครับพม่านาแมครับหนีออกไปอีกนะครับ6-3นะครับ
นาแม 6-3
เสิร์ฟ หยอดโป่งๆมาครับน้องแซกต้องไปก่อนครับลูก2ยังอยู่ครับนาแม
ออก
โอ้แรงออกหลังครับ
3-6
3-6ครับเกมเสิร์ฟน้องแซกครับโอ้โหยังอยู่ครับ ไม่ออกด้วยครับ เอามาใหม่ครับดังลำได้แล้วครับ เอาครับน้องแซกกระชอกนิดนึง
สวย
คืนไปได้ครับ หน้านี้ครับครับโตไปก่อนครับ
หลังหน่อย
โตเหนียวก่อนครับยังไม่วางครับ
สวย
ความเร็วนี่พอๆกันครับ หน้าเน็ตแล้วครับ โอ้โหหน้านี้ครับโอ้โหน้องแซกมีหลังเท้าซ้าย นาแม่มาใหม่ครับ โอ้โหเซแล้วหลุดครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนส่งครับ เป็นพม่านาแม่ครับได้ส่งลูกนะครับ
6-3
6-3ครับครับ นาแม่เสิร์ฟ หน้าขวาครับแซก เซนิดนึงหมายลูก2นะครับ วางไหมครับไม่วางครับลูกนี้ แซกเอาข้ามไปครับ ครับนาแม่ลำเลียงมา ข้ามมาก่อนครับ หน้าขวา ยังอยู่ครับสไลด์เอาได้ครับ ดีดข้ามหัวมาครับยังอยู่ครับน้องแซก ไป แข็งแรงครับฝั่งนู้น โอ้โหน้ำหนักครับ ออกข้างครับแม่รับทันแต่ออกข้าง
เปลี่ยนส่ง
นะครับเปลี่ยนทรงครับแม่แต่ละช็อตครับ3-6ครับน้องแซกสาย3ครับเสิร์ฟไปครับ ดูครับพม่านาแม่โตมา ตวัดไปซ้ายครับ
ฝั่งนั้นมีอาการอ่ะ เออนะฝั่งนั้นมีอาการนะ
กัดฟันแล้วครับทางนู้น น้องแซกนี่ก็เล่นได้ทุกเหลี่ยมเลยครับ ถือว่าความสามารถเยอะจริงๆครับ วางไหมไปหลังครับ
นั่นแหละฝั่งนั้นมีอาการ
หน้าเน็ตหยอด ล้นไปเอ้าสวนทีเดียวโอ้ยังมีหลังเท้าซ้ายช่วยครับ โอ้โห
หาเลียอีกแล้วเย้เก้อันตรายว่ะหาเลีย
ไม่ออกด้วยครับ หยอด ลูกนี้ครับมันกระโดดไม่ได้ครับ
เปลี่ยนทรง
เปลี่ยนส่งครับ ต่อครับ
ลาพร้อม
6-3ครับ
6-3
พม่านาแมครับส่งลูกครับ
ก็ดีครับ
ได้แต้มนะครับลูกเสิร์ฟนะครับเช็คลายผิด
ได้แต้ม
นะครับ
7-3
7-3นะครับ มาอีกครับ ที่เดิมครับ เอาแล้วเป็นอีกหนึ่งแต้มครับ
ได้แต้ม ลาพร้อม
8-3
8-3
มาครับ หยอดครับโอ้โหครับ
ได้แต้ม
น้ำหนักดีครับ9-3ครับโอ้โหเริ่มไหลห่างออกไปครับ
10
3-10ครับ เสิร์ฟสูงไปครับยังเกาะได้ครับ ขางอๆครับจะหยอดหรือจะดีดครับทรงนู้นครับ นี่ครับ ตัดหยอดอีกแล้วครับ นี่หน้าขวาครับแซกยังอยู่ครับ แทงไป
เปลี่ยนส่ง
โดนตัวนะครับ มาฟัง พม่าครับเบรกเกมนะครับ ร้อนแล้วครับถอดเสื้อแล้วนะครับ
ลาพร้อม
10-3
3
ขวาลอยๆมาครับน้องแซกเซนะครับ แก้ไขไปก่อนครับ นาแม หน้าซ้ายครับ น้ำหนักแรงนะครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงนะครับ เกมเสิร์ฟน้อง
3-10
แซกครับ3-10ครับดูครับ โอ้โหเสียหลักนิดนึงครับลูกนี้ ลูกแรกกระชอกมาครับ เป็นแต้มของน้องแซกนะครับสวัสดีพี่ศักดิ์ด้วยนะครับ
4-10
4-10ครับเอาครับโอ้โห หลอก
ไม่ได้แต้ม
ลูกเสิร์ฟนิดนึงครับเสียจังหวะครับ5-10ครับ5-10ครับ ครับ นาแม่ ข้ามมาก่อนครับ ออกหลังไปเองครับน้องแซคครับ
เปลี่ยนส่ง
เปลี่ยนทรงนะครับ
เราพร้อม 10-5
เอาครับเมียนมาเสิร์ฟครับ10-5ครับ มาขวามาครับ ไม่ข้ามครับ
ไม่ได้แต้ม
เอาขึ้นแท่นครับพม่านาแมนะครับ
เวลาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
11-5
11-5ครับ แท็กมาครับ ตัดหยอดครับ นาแม่ขยอดเหมือนกันครับเอาครับน้องแซก น้ำหนักขาดไปเองครับจบเกมครับ
เกม
พม่านาแม่นะครับเอาชนะน้องแซกสาย3ไปครับสกอร์12-5นะครับ โอเคครับ ตัดคลิปไปก่อนครับผม